สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นคดีที่เกิดขึ้นในเมืองลั่วหยางประเทศจีน โดยคดีนี้ไม่ได้มีอายุเก่าแก่มากนัก ทว่ากลับทำให้ชาวจีนทั้งประเทศ ต่างก็ช็อกไปตามๆกัน โดยในวันที่ 1 กันยายน ปี 2011 สถานีตำรวจเมืองลั่วหยาง ได้รับสายจากหญิงสาวคนหนึ่งที่โทรเข้ามาแจ้งความ โดยบอกว่าตัวเองชื่อเฉาฉิง ก่อนจะเล่าต่อว่า เธอถูกจับมาเป็นเชลย ขังไว้ในห้องใต้ดินแห่งหนึ่งเป็นระยะเวลานานแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีหญิงสาวอีกหลายคนที่มีชะตากรรมเช่นเดียวกัน จึงขอร้องให้ตำรวจรีบเข้าไปช่วยเหลือพวกเธอ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยินดังนั้น ก็คิดในใจว่านี่มันสมัยไหนแล้ว เชลยในห้องใต้ดินอย่างนั้นหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดังนั้นตำรวจจึงรีบเดินทางไปยังห้องใต้ดิน ที่เฉาฉิงผู้แจ้งเหตุบอกว่ามีคนกักขังพวกเธอเอาไว้ โดยห้องใต้ดินแห่งนี้ตั้งอยู่ในชุมชนจิ่งฝูเย่นเมืองลั่วหยางซึ่งไม่ไกลจากใจกลางเมืองเลย แม้จะไม่ใช่ย่านที่พลุกพล่านมากนักทว่าผู้คนที่สัญจรไปมาก็ไม่เคยบางตา เป็นไปได้อย่างไร จะมีคนถูกจับมาขังไว้ในสถานที่แบบนี้ เมื่อตำรวจเดินทางมาถึงตำแหน่งที่เฉาฉิงบอกว่าเป็นที่ตั้งของห้องใต้ดิน ก็พบว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์ 7 ชั้น โดยภายในห้องใต้ดินมีพื้นที่ประมาณ 20 ตารางเมตร ข้างในมีทั้งตู้เสื้อผ้า เตียง และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ขณะเดียวกันในมุมหนึ่งที่ลับตาผู้คน ตำรวจก็พบกับหลุมที่ทั้งลึกและแคบเป็นอย่างมาก โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณครึ่งเมตร ล่างหลุมมีบันไดขนาดใหญ่วางอยู่ ตำรวจจึงปีนตามบันไดนั้นลงไป เนื่องจากปากทางเข้าที่แคบ พวกเขาจึงต้องค่อยๆลงไปทีละคน ที่ความลึกประมาณ 3-5 เมตร ตำรวจก็พบกับประตูเหล็กบานแรก เมื่อเปิดมันออกก็พบกับทางเดินแคบๆ ที่ยาวอีกประมาณ 5-6 เมตร แน่นอนว่าตรงทางเดินนี้ก็ยังมีประตูเหล็กอีก 6-7 บาน สภาพแวดล้อมใต้ดินทั้งหมดล้วนมืดและอับ และหลังจากประตูทุกบานถูกเปิดออก พวกเขาก็มาถึงห้องใต้ดินที่เฉาฉิงพูดถึง เมื่อก้าวเข้าไปข้างใน กลิ่นเหม็นฉุนบางอย่างก็โชยออกมา หลังจากได้กลิ่นนั้นไม่นาน ตำรวจก็ได้ยินเสียงผู้หญิง 2-3 คน พูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนว่า พี่ใหญ่มาแล้วหรอคะ ระหว่างที่ตำรวจกำลังงุนงงอยู่นั้น หลังจากผู้หญิงทั้งหมดเห็นว่าคนที่ลงมาไม่ใช่พี่ใหญ่ที่พวกเธอพูดถึง แต่กลับเป็นตำรวจจึงร้องไห้กันระงมยกใหญ่ ตำรวจจึงเริ่มสำรวจสภาพแวดล้อมภายในห้องใต้ดินทั้งหมด จึงพบว่าที่นี่แคบมากจริงๆ และในสถานที่เล็กๆแบบนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นอีก2ห้อง โดยด้านนอกมีข้าวของเครื่องใช้ส่วนหนึ่ง เช่น อุปกรณ์ทำอาหาร ทั้งถังแก๊ส เตาแก๊ส และกาต้มน้ำวางอยู่ รวมถึงคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอยู่อีกหลายเครื่อง ข้างๆ ก็ยังมีแผ่นซีดีหนังวางไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสืออีกหลายเล่ม ส่วนด้านในก็จะเป็นที่นอนของบรรดาผู้หญิงทั้งหมด พวกเธอกินนอนอยู่ในพื้นที่อันคับแคบนี้ เจ้าของห้องใต้ดินแห่งนี้ก็คือพี่ใหญ่ที่พวกเธอพูดถึง ทุกๆ 2-3 วัน เขาจะลงมาจัดการขยะและสิ่งปฏิกูลจากการใช้ชีวิตของพวกเธอ ตำรวจพบหญิงสาวทั้งหมด 3 คนในห้องใต้ดินแห่งนี้ เมื่อรวมกับเฉียวฉิงก็เท่ากับ 4 คน ทว่าความจริงแล้วจากคำให้การของเฉียวฉิง เดิมทีห้องใต้ดินแห่งนี้ยังมีผู้หญิงคนอื่นอยู่อีก2คน นั่นหมายความว่าเคยมีคนอาศัยอยู่ที่นี่มากที่สุดถึง6คน ซึ่งในบรรดาพวกเธอ คนที่อายุน้อยที่สุดคือ 16 ปี อายุมากที่สุดคือ 24 ปี และผู้หญิงอีก2คนที่เหลืออยู่ที่ไหนกัน ตำรวจขุดพบศพ2ร่างในมุมหนึ่งของห้องใต้ดิน ด้านหนึ่ง ขณะที่ตำรวจกำลังตรวจสอบห้องใต้ดินอยู่นั้น บนพื้นดินอีกด้านหนึ่ง ก็มีผู้ชายขับรถมอเตอร์ไซค์สีดำ ตรงหน้าอกก็สะพายเป้อุ้มเด็กคนหนึ่งเอาไว้อยู่ เมื่อเขาเห็นว่าตำรวจมาในย่านนั้น จึงรีบขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป คนคนนี้ก็คือพี่ใหญ่ที่บรรดาผู้หญิงเหล่านั้นพูดถึง แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เป็นคำให้การภายหลังของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียง ชายคนนี้จริงๆแล้วเป็นใครกันแน่ ทำไมจึงจับผู้หญิงมากมายมาขังไว้ที่นี่ได้ เหตุการณ์ทั้งหมดต้องย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อน ชายคนนี้มีชื่อว่าหลี่ห้าว ขณะก่อเหตุเขามีอายุ 34 ปี เคยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย หลังจากปลดประจำการก็ได้รับมอบหมายให้ไปประจำที่สำนักงานตรวจสอบคุณภาพประจำเมืองลั่วหยาง หลี่ห้าวแต่งงานมีภรรยาแล้ว พวกเขายังมีลูกด้วยกันอีก1คน ขณะเกิดเหตุลูกของเขาก็มีอายุไม่ถึง1ขวบ ด้านภรรยาหลังจากแต่งงานมีลูกก็ว่างงานมาโดยตลอด ถือว่าเป็นแม่บ้านเต็มตัวคนหนึ่ง ตามคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมงานและคนอื่นๆ หลี่ห้าวเป็นคนที่ดีมาก ทั้งขยันขันแข็งและมีน้ำใจ อีกทั้งยังดีกับเพื่อนร่วมงานอย่างมาก เขาจะมาถึงออฟฟิศตั้งแต่เช้าทุกวัน เพื่อทำความสะอาด และไม่เคยไปเที่ยวเตร่สัมมาเลเทเมาที่ไหนเลย อีกทั้งยังดูแลภรรยาเป็นอย่างดี ผู้ชายแสนดีในสายตาของคนรอบข้างทุกคน ทำไมจึงได้เก็บซ่อนจิตใจที่น่าขยะแขยงแบบนี้ไว้ได้นะ นั่นเพราะความจริงแล้ว ภรรยาของหลี่ฮาวซึ่งเป็นแม่บ้านเต็มตัว ไม่มีรายได้ใดๆมาช่วยจุนเจือครอบครัว ส่วนเงินเดือนของหลี่ฮาวก็ไม่ได้สูงมาก แต่ละวันจึงต้องพยายามใช้จ่ายอย่างจำกัดจำเขี่ย จนกระทั่งในเดือนสิงหาคมปี 2009 หลี่เฮาไม่รู้ไปได้ข่าวมาจากไหนว่าสามารถหาเงินได้จากวิดีโอแชทออนไลน์ด้วยการไม่สวมใส่เสื้อผ้า แต่ตัวเขาเป็นผู้ชาย แน่นอนว่าย่อมไม่โอเค ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจล่อลวงหญิงสาวหลายคนมาทำเรื่องนี้ โดยเขาใช้ชื่อของภรรยาซื้อห้องใต้ดินแห่งหนึ่งไว้ แน่นอนว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยตัวเอง หลังจากซื้อห้องใต้ดินแห่งนี้แล้ว หลี่เฮาก็เริ่มขุดพื้นดินในห้องนั้น ในตอนแรกเขาขุดเองเพียงลำพัง หลังจากผ่านไปเดือนกว่า ห้องใต้ดินลับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ในตอนนี้เขาจึงเริ่มออกไปหาคนที่จะเป็นเหยื่อ ในเดือนตุลาคมปี 2009 หลี่ฮ่าวพาหญิงสาวคนหนึ่งจากร้านคาราโอเกะในเมืองลั่วหยางมา โดยหลอกเธอว่าถ้าออกไปเปิดห้องด้วยกันจะให้เงินเธอ ต่อมาเขาก็พาเธอมาที่ห้องใต้ดินของตัวเอง มัดเธอเอาไว้ก่อนจะโยนเข้าไปในห้องลับที่ตัวเองเพิ่งขุดเสร็จ จากนั้นก็บังคับให้เธอมีอะไรด้วย ต่อมาก็ใช้วิธีการเดียวกันครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อล่อลวงผู้หญิงจำนวนหนึ่งมา ในช่วงแรก พวกเธอเหล่านี้ก็ยังถูกหลี่ฮ่าวบังคับให้ช่วยทำงานขุดห้องลับด้วย แน่นอนว่าในตอนแรกนั้นทุกคนล้วนไม่ยินยอม และไม่อยากถูกกักขังเอาไว้ที่นี่ จึงพยายามหลบหนีอยู่หลายครั้งหลายครา แต่หลี่ฮ่าวก็จับได้ และลงมือทุบตีบรรดาหญิงสาวที่ดื้อรั้นเหล่านั้น จนวันหนึ่ง ในเดือนตุลาคมปี 2009 หลี่ฮ่าวก็ลงมือทำร้ายหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ยอมเชื่อฟัง และพยายามหลบหนีจนเสียชีวิตลงเป็นรายแรก บรรดาผู้หญิงที่เหลือเมื่อเห็นเพื่อนร่วมชะตากรรมถูกทำร้ายอย่างทารุณต่อหน้าต่อตา หลายคนก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเป็นต้นมา ความคิดที่จะหลบหนีจึงค่อยๆเลือนหายไป ในช่วงแรก หลี่ฮ่าวจะส่งอาหารมาให้บรรดาผู้หญิงเหล่านั้นทุกๆ 2-3 วัน แต่ต่อมาเขารู้สึกว่าการต้องมาส่งอาหารให้บ่อยๆมันยุ่งยาก จึงได้จัดหาอุปกรณ์ปรุงอาหาร ทั้งแก๊ส วัตถุดิบและเครื่องปรุง มาให้พวกเธอจัดการกันเองที่มุมหนึ่ง ก่อนจะแวะมานานๆครั้ง เมื่อผู้หญิงเหล่านี้เห็นประตูเหล็กหลายบานถูกล็อกอย่างแน่นหนา จึงคิดว่าคงไม่มีใครสามารถช่วยพวกเธอได้ ยิ่งมาเห็นเพื่อนร่วมชะตากรรมถูกทำร้าย จนเสียชีวิตลงไปต่อหน้าต่อตา พวกเธอจึงพยายามทำใจให้สงบ และใช้ชีวิตที่เหลือในห้องใต้ดินลับแห่งนี้ต่อไป เมื่อหลี่ฮ่าวเห็นบรรดาผู้หญิงเหล่านี้ ค่อยๆว่านอนสอนง่าย จึงเริ่มทำดีและดูแลพวกเธอมากขึ้น ด้วยการซื้อหนังสือมาให้ เพื่อจะได้ไว้อ่านเล่นยามว่าง และยังซื้อซีดีหนังมา เพื่อให้พวกเธอดูแก้เบื่อ เมื่อหญิงสาวพวกนี้ถูกตัดขาดกับโลกภายนอกนานวันเข้า จึงค่อยๆลืมเลือนไปว่าตัวเองเป็นใคร จนเริ่มเชื่อฟัง และทำตามทุกคำที่พี่ใหญ่พูด ด้วยความยินยอมพร้อมใจ พวกเธอบอกว่าไม่ว่าหลี่ห้าวจะให้ทำอะไร พวกเธอก็จะทำอย่างนั้น รวมทั้งช่วยหาเงิน ด้วยการวิดีโอคอลแบบไม่สวมเสื้อผ้า ครึ่งปีหลังของปี 2010 หญิงสาวสองคนจากทั้งหมดที่ถูกกักขัง ก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะหึงหวงในตัวหลี่ห้าว หลังจากเขาเข้ามาพบ ก็ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายอีกคนจนเสียชีวิต หลังจากนั้นก็นำร่างของคนที่ถูกทำร้ายไปฝังไว้ข้างล่าง ตรงจุดที่บรรดาผู้หญิงที่เหลือนอน ทว่าความโหดร้ายทารุณของหลี่ห้าวกลับไม่ได้ทำให้พวกเธอโกรธเกลียดเขาแต่อย่างใด ตรงกันข้าม พวกเธอกลับเห็นแต่ข้อดีของเขาที่ช่วยนำอาหารมาส่งให้ ช่วยซื้อหนังสือและซีดีหนังมา ถึงขั้นที่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ เจ้าหน้าที่ก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าพวกเธอพยายามปกป้องเขา ด้วยเหตุนี้หลี่ห้าวจึงลอยนวลมาได้ตลอด เขาจะจัดเวลาครึ่งหนึ่งของเดือน เพื่ออยู่บ้านเป็นสามีแสนดี อีกครึ่งก็มาอยู่ที่ห้องลับใต้ดิน เพื่อบงการชีวิตความเป็นอยู่ของหญิงสาวพวกนี้ แม้เหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่น แต่ทว่าธุรกิจหาเงินจากการวิดีโอคอลโดยไม่สวมใส่เสื้อผ้าของเขาเหมือนจะไปไม่รอด เพราะทำเงินได้ไม่มากพอ แต่เขาบอกกับภรรยาว่าตัวเองไปรับจ็อบเป็นรปภ.ในเมืองทำให้มีข้ออ้างไปค้างคืนที่อื่นในตอนกลางคืน แต่ภรรยาก็จะคอยถามหาเงินจากเขาว่า แล้วค่าจ้างของคุณล่ะ หลี่ฮาวยังต้องเลี้ยงดูผู้หญิงอีก 6-7 คน แล้วเขาจะมีเงินเหลือได้อย่างไร ในตอนนี้เองที่เขารู้สึกว่าต้องต่อยอดการหารายได้ให้ตัวเองเพิ่ม ดังนั้นเขาจึงให้บรรดาผู้หญิงเหล่านี้ออกไปเร่ขายตัว แต่ว่าเมื่อออกไปแล้ว แน่นอนว่าพวกเธอจะมีโอกาสหลบหนีออกจากห้องลับใต้ดิน ซึ่งคงไม่ยากเกินความสามารถ แต่หญิงสาวพวกนี้กลับไม่ยอมหนี พวกเธอถูกหลี่ห้าวล้างสมองจนเกลี้ยงแล้วจริงๆ หลังจากออกไปเร่ขายเรือนร่างเพื่อหาเงินให้หลี่ห้าวแล้ว ก็เดินทางกลับมาที่ห้องลับใต้ดิน อย่างว่านอนสอนง่าย หนึ่งในนั้นก็คือเฉียวฉิง เธอเป็นหญิงสาวที่หลี่ห้าวเพิ่งล่อลวงมาได้ไม่กี่เดือนก่อนหน้า ดังนั้นจึงยังไม่ได้ถูกล้างสมองมากนัก มีครั้งหนึ่ง เมื่อเขาพาเธอออกมาเฉียวฉิงจึงฉวยโอกาสหลบหนีไปได้ ก่อนจะรีบโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดถูกเปิดโปง หลี่ฮาวก็รู้สึกว่าไม่ได้การแล้ว ถึงเวลาต้องหนีแล้ว เขาจึงหนีไปหาน้องสาวแท้ๆของตัวเอง ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้น้องสาวฟัง หลังจากนั้นเธอก็พยายามช่วยเหลือผู้เป็นพี่ชายในการหลบหนีทว่าตำรวจลั่วหยางก็สามารถจับกุมตัวหลี่ฮาวได้เป็นผลสำเร็จภายใน 48 ชั่วโมง เช้าวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2012 ศาลประชาชนกลางลั่วหยางได้ตัดสินคดีของหลี่ห้าวด้วยการลงโทษประหารชีวิต หญิงสาวจำนวนหนึ่งที่ถูกกักขัง นอกจากเฉาชิงแล้ว ที่เหลืออีก3คน ล้วนมีส่วนร่วมในการทำร้ายผู้หญิงคนอื่น ภายใต้การข่มขู่ของหลี่ห้าว ดังนั้นพวกเธอจึงถูกตัดสินลงโทษจำคุก 3 ปีพร้อมทั้งรอลงอาญา น้องสาวของหลี่ห้าวมีความผิดฐานช่วยผู้ร้ายหลบหนี จึงถูกตัดสินจำคุก โดยให้รอลงอาญาไว้ พูดได้ว่าในปี 2011 คดีนี้ทำให้ทั้งเมืองลั่วหยาง หรือแม้กระทั่งทั้งทั่วประเทศจีน ต่างก็ช็อกไปตามๆกัน หลี่ห้าวผู้ร้ายในคดีนี้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดส่วนกลาง หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดถูกเปิดโปง ก็เริ่มมีการสอบสวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเมืองลั่วหยาง จนทำให้เจ้าหน้าที่ 4 คนถูกปลดออกจากตำแหน่ง หลังจากนั้นผู้อำนวยการสำนักความมั่นคงสาธารณะลั่วหยาง ก็ได้จัดงานแถลงข่าว เพื่อขอขมาประชาชนชาวลั่วหยางทุกคน แต่ยังมีอีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือ บรรดาหญิงสาวที่ถูกหลี่ห้าวกักขังไว้ทำไมจึงยินยอมพร้อมใจช่วยเหลือเขา ดิฉันเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า สตอกโฮล์มซินโดรม มาก่อนบ้างแล้ว การที่จะมีอาการแบบนี้ได้ ต้องมีองค์ประกอบด้วยกัน 4 อย่าง ประการแรกคือ เหยื่อหรือตัวประกันต้องรู้สึกว่าชะตาชีวิตของตัวเองตกอยู่ในเงื้อมือของผู้ก่อเหตุอย่างสมบูรณ์ ประการที่ 2 เหยื่อหรือตัวประกันต้องรู้สึกสิ้นหวังอย่างสุดขีด ประการที่ 3 เหยื่อหรือตัวประกันต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือในอาณาบริเวณแคบๆ จะต้องมีแค่เหยื่อและผู้ก่อเหตุเท่านั้น ประการที่ 4 ในตอนนี้เอง หากผู้ก่อเหตุทำดีด้วย หรือสร้างบุญคุณเล็กๆ น้อยๆให้กับเหยื่อ ก็จะทำให้เกิดอาการสตอกโฮล์มซินโดรมขึ้นมาทันที จากคดีนี้สามารถเห็นได้ชัดว่า ห้องลับใต้ดินแห่งนี้มีประตูเหล็กหลายบานกั้นเอาไว้ ย่อมถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ประกอบกับการได้เห็นหญิงสาวผู้ร่วมชะตากรรม ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตา ย่อมทำให้บรรดาเหยื่อผู้หญิงที่ถูกกักขังเอาไว้เหล่านี้ รู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมาก ในตอนนี้เองที่เมื่อหลี่ห้าวทำดีกับพวกเธอแค่เพียงเล็กน้อย จึงทำให้ทุกคนยอมกระโจนลงไปในกับดักที่เขาวางเอาไว้ ด้วยความยินยอมพร้อมใจ จนเกิดอาการสตอกโฮล์มซินโดรมขึ้น ตอนที่เริ่มหาข้อมูลของคดีนี้ ดิฉันก็รู้สึกว่านี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกัน หลังจากหลี่ห้าวทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งไปแล้ว หากผู้หญิงพวกนี้คิดได้และรวมตัวกันเพื่อจู่โจมเขากลับบ้าง ผู้หญิงตั้ง4คนจะสู้ผู้ชายแค่คนเดียวไม่ได้เลยหรอ แต่ตอนหลังถึงได้ค่อยๆเข้าใจว่าในสถานการณ์แบบนี้ สภาพจิตใจของพวกเธอก็ย่อมต้องได้รับผลกระทบ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม หวังว่าผู้หญิงที่เหลืออีกทั้ง3คนจะสามารถกลับมาเริ่มต้นชีวิตที่เป็นของพวกเธอเองได้จริงๆในวันข้างหน้า เอาละค่ะ เนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากชื่นชอบช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ